พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ และทรงสถาปนากรุงเทพพระมหานครเป็นราชธานี พุทธศักราช 2326 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ชำระตำราว่าด้วยการราชาภิเษกครั้งแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอุทุมพรแห่งกรุงศรีอยุธยา แล้วเรียบเรียงขึ้นไว้เรียกว่า ตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยาสำหรับหอหลวง ว่าด้วยการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเก่าแก่ที่สุด แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สร้างเครื่องประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกได้แก่ เครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ พระแท่นมหาเศวตฉัตร และเครื่องราชูปโภค ซึ่งได้ใช้ประกอบการพระราชพิธีสืบเนื่องมา นับจากรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชจนปัจจุบัน มีการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกมาแล้ว 11 ครั้ง รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดการพระราชพิธี2 ครั้ง ครั้งแรกพุทธศักราช 2325 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ตั้งการพระราชพิธีปราบดาภิเษกแต่โดยสังเขป พุทธศักราช 2328 เมื่อพระราชมณเฑียรสถานสร้างเสร็จ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งที่สอง สมบูรณ์ตามแบบแผนโบราณราชประเพณีที่มีมาแต่กาลก่อน ล่าสุดพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493